สี่ราศีที่ดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง หยิบจับอะไรในช่วงของเดือนกันยายนก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้นั้น ดวงของสี่ราศีนี้จะมีโอกาสได้รับทรัพย์ จับเงินก้อนเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายก็ว่าได้การงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองท่านก็จะหาง่ายในช่วงของเดือนกันยายนนี้ทั้งหมดก็มีอยู่สี่ราศีเราจะได้มาบอกให้ท่านได้รับรู้และได้ เข้าใจกันถึงในเรื่องของการทำมาหากินและสิ่งแวดล้อมรอบตัวทั้งหมดก็มีอยู่สี่ราศีในช่วงนี้ ราศีที่สี่นั้นก็คือราศีพิจิกท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่นั่นก็คือในเรื่องของคนรักคนใกล้ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่จะไม่ค่อยโปร่งใสจะไม่ค่อยดีเท่าไร ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นในเรื่องของความรักอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้ถ้าหากว่าท่าน เพิ่งคบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งรู้จักอาจจะมีการเลิกลาหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือว่าพูดจาอะไรไม่ ตรงกันกับใจจึงทำให้ท่านนั้นมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้คนรักคนใกล้ก็บางทีก็มีการเลิกลาเปลี่ยนจากคนที่เคยรักก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นในเรื่องของความรักความใคร่จะมีการสะดุดมีการติดขัดรวมถึงในเรื่องของเพื่อนฝูงอีกเช่นเดียวกันเพื่อนฝูงที่เราเคยรักใคร่กันมานานก็อาจจะมีการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันการกินการอยู่ที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาในช่วงก่อนนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ชาวราศีพิจิกนั้นในเรื่องของความรักจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ในเรื่องของการงานถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานท่านจะไม่เดือดร้อนท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกก็ยิ่งมีเงินมีทองเรียกว่าการงานดีการเงินก็ดีมีตามมา ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่านอีกในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่าน ยกเว้นเสียในเรื่องของความรักในช่วงของระยะนี้ ในเรื่องของความรักจะติดขัดอยู่บ้างตามที่เราได้บ่งบอกไปแล้วนั้น แต่ในเรื่องของการงานดี การเงินก็ดี ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกสถานที่ในช่วงนี้ เรียกว่าชาวราศีพิจิกจะทำอะไร ก็ให้ท่านรีบทำได้จะมีความสำเร็จ แต่ในเรื่องของความรักให้ท่านระวังไว้ ต่อมาราศีที่3ของเดือนกันยายนนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือน นั่นก็คือราศีตุล ราศีตุลถ้าหากว่าท่าน อยู่ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของโชคลาภอาจจะไม่ค่อยดี การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นอาจจะมีการผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นการเสี่ยงดวงจะไม่ค่อยดี ถ้าหากว่าท่านอยากจะมีโชคมีลาภจะมีเงินมีทอง ก็ให้ท่านขยันทำงานท่านจะมีโชคมีลาภ แต่ถ้าหากว่าท่านจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอันนี้จะยังไม่ค่อยดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าดวงของท่านไม่เหมาะกับการเสี่ยงดวง แต่ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นถือว่าดีในช่วงนี้ท่านจะไม่มีคู่แข่ง ไม่มีคนมาคอยแย่ง หน้าที่การงานของท่าน ท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จการงานก็ดี การเงินจะมีหมุนเวียนเข้ามาอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของการงานนั้นท่านจะได้งานใหม่ๆและบางคนก็ได้งานเสริมเข้ามาอีกถือว่าในช่วงของเดือนกันยานี้ชาวราศีตุลนั้น จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะหลั่งไหลเข้ามาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายชาวราศีตุลนั้นในช่วงของเดือน กันยายนนี้ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอยู่ก่อนที่จะสิ้นเดือนกันยานี้ก็ให้ท่าน ระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินการทอง อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราให้เขาไปแล้วเราอาจจะไม่ได้คืนก็ถือว่าดวงของเรานั้นจะยังไม่ดีเวลาเราไปขอทวงขอคืนก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลก็อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมในช่วงนี้จะเป็นการดี ต่อมาราศีที่สองของเดือนกันยายนนี้ต้องยกให้กับชาวราศีกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นหลายสิ่งหลายอย่าง ในเรื่องของการเงินการทองก็รู้สึกว่าท่านหาไม่ยาก ท่านจะเป็นคนที่หาเงินหาทองได้ง่าย เอ่ยปากอะไรก็ได้ในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวราศีกันนั้นจะทำอะไรท่านรีบทำได้ ในเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาท่านชาวราศีกันหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีคนช่วยเหลือ และมีคนคอยให้กำลังใจสนับสนุนท่านอยู่ ชาวราศีกันนั้นนับว่าในช่วงของเดือน กันยายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความสดใสอย่างมาก ทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในเรื่องของการเงินการทองนั้นถือว่าท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆ ถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับสลับกับรายจ่ายในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันนั้น ในเรื่องของการเงินจะไม่เดือดร้อนทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ต่อมาอันดับที่หนึ่งของ เดือนกันยายนนี้ก็ต้องยกให้กับราศีกรกฎในช่วงของเดือน กันยายนนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางคนนั้น จะทำงานไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างรับจ้างอะไรก็ จะมีงานเข้ามาท่านอย่างง่ายๆ เรียกว่าท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะไปสมัครงานอะไรกับใคร ท่านก็จะได้ทำงานนั้นๆ และจะเป็นงานที่ดียั่งยืนถาวรทำแล้วตัวของท่านก็มีความสุขอีกด้วย ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงาน ชาวราศีกรกฎนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เงินทองก็จะมีเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆ เรียกว่าการงานนั้น ท่านทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือจะเป็นงานส่วนรวมก็แล้วแต่ ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะมีโชคมีลาภ จะนำพาเอาสิ่งดีๆเข้ามาท่านทางนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็มีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีกรกฎนั้นนับว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก จึงได้จัดให้อยู่ในอันดับที่หนึ่งของเดือนกันยายนก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้นั้น ชาวราศีกรกฎจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ไม่ว่าจะค้าขาย หรือจะลงทุนลงแรงเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน งานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีผลดีกับตัวของท่าน ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านอยู่ในช่วงนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดูดวงของท่านในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดี ไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรขอให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา ให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี